ระหว่าง A8 กับตัว horn load ว่ามันต่างกันยังไงครับผมครับ A8 ลำโพง 12 นิ้ว mid low หน้าเปิดแต่ mid ดูตรงในดอก 5 นิ้วนะครับผมครับข้างบนครับไปบนสุดครับข้างๆเป็น 12 นิ้ว ตรงกลางเป็น 10 นิ้วครับผมมาฟังโทนมาฟังกันปากโดดก็หน้าเปิดครับแต่ผมชอบหน้าเปิดครับไปฟังเสียงครับผมครับวันนี้เราก็จะใช้เสียงไมค์ครับอยู่ด้วยกันเลยนะครับฟังเสียงด้วยกันเลยทดสอบเช็ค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 ทดสอบเห็นไหมครับตัว A8 คือ ลำโพงกลางมันเป็นบอย 5 นิ้วเว้ย A8 ครับลำโพงกลางครับมันเป็นตัว 5 นิ้วเห็นไหมครับเวลาพูดเนี่ย พูดง่ายมากครับผมพูดง่ายมากแล้วก็ มีความชัดของเสียงฟังเสียงน้ำลายผมครับผม เห็นไหมครับเสียงน้ำลายหรือเสียงปากถือว่าออกมาครบเหมือนกันเช็คเช็คเช็คทดสอบทดสอบทีนี้เราเปลี่ยน A6 ข้างบนที่เป็น horn load ครับทดสอบทดสอบ เช็คเช็ค เช็คทดสอบทดสอบ เช็ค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  เช็คเช็คทดสอบทดสอบทดสอบเช็คเช็ค เช็คเช็คเช็คเห็นไหมครับความต่างที่ว่าทำไมดอกเล็กทำไมมีคนเบี่ยวเสียเยอะมากขึ้นแบบ น้ำลายจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บออกมาหน้าตู้เห็นไหมครับเนี่ยเห็นกันได้ชัดเลยข้างบนดอก 10 นิ้ว 2 ดอกข้างล่างบอย 5 นิ้ว 4 ดอกเห็นไหมครับความต่างของเสียงเยอะมากขึ้นถ้าใครยังสงสัยฟังอีกรอบ เช็คเช็คอันนี้ตัวบนครับเช็คเช็คทดสอบทดสอบเช็คเช็ค เช็คทดสอบทดสอบแต่ข้อดีคือ mid low เขาแข็งแรงดีครับผมแล้วก็ mid low มีการพุ่งแต่ก็เสียคือพวกตระกูล mid เนี่ย มันจะความเสียงเล็กน้อยจะออกยากนิดหน่อยครับผมครับคือตู้แต่ละตัวเนี่ยมันดีไซน์งานมันคนละแบบครับผมเห็นไหมครับตู้กลางทำไมมีหลายรุ่นมีธรรมดามี horn load ไม่มี horn load ครับทำไมมีดอกไว้5 นิ้วด้วยครับเอาการทำเสียงธรรมชาติครับผมผมก็เลยมีรุ่น A8 ออกมาครับผมฟัง A8 ครับผมเช็คเช็คทดสอบเช็คทดสอบเช็ค แหลมตัวเดียวกันทดสอบเช็คเช็คเช็คทดสอบ ทดสอบเช็คเช็คเช็ค เห็นไหมครับถือว่ามีความแตกต่างกันมากพอสมควรครับขนาดตู้ A8 ยังไม่ได้จูนดีเขาบอกไม่ได้จูนดีเหมือนกันครับแค่จูนแค่ delay เฉยๆ EQ ก็ทำแค่นิดหน่อยครับเห็นไหมครับ horn load กับไม่ horn load ต่างกันเยอะพอสมควรครับทีนี้ผมจะพาเปิดเพลงแล้วก็เดินฟังซ้ายขวาดูว่าความเป็นเนี่ยของเสียงเป็นยังไงครับผมครับอันนี้ก็พาเดินฟัง A8 ซ้ายขวาทุกคน
เด้อมาไหลออกมาดังน้ำยามบ่ยาจนอีกจังหนึ่งผู้โมคนบันนี้พันนานาน้องใหญ่ไปได้ยินกายองข้างโอ้โอน้ำพอนั้นแล้วขอให้จำใจน้อมถนอมคุณเพียรพาบ้านพี่เดือบ้านพี่เด็กนุ่มน้อยสาวเสียแก่สมพอนั้นแล้วขอที่กระจอดลง
นี่แหละจุดเด่นของ A8 ครับมันจะไม่ค่อยมีหลุมครับเพราะว่า mid low หน้าเปิดไหมครับมันจะเดินทางได้เป็นวงกลมได้ดีมากขึ้นครับแต่ข้อเสียคือเป็นวงกลมครับมันจะไม่ได้ไกลอย่างนี้ครับผมเนี่ยมันมีข้อดีแล้วก็เสียแตกต่างกันไปครับถ้าตู้หน้าเปิดเนี่ยมันจะออกเป็นวงกลมครับถ้าตู้ horn load มันจะออกเป็นแหลมๆอย่างนี้ครับผมครับ
มาเยี่ยมไปเตรียมตัวทุกที่ปิ้งพาลาพระเจ้าทางเรา ทุกพันละคุณพ่อบิด ไปทุกท่านคุณแม่มาดาคุณครูสารนอจอเด้
ทีนี้เปลี่ยน A6 นะครับผมครับ ตู้หน้าเปิด horn load ถือว่าแตกต่างกันเยอะครับ
ขอฝากตอนรับ ก่อนประยุกต์อีกจังหนึ่งผลงานก่อนโดเพื่อสิสวยสมบอกมาอยู่
horn load มาจริงแต่ คล้ายๆว่ามันไม่ธรรมชาติมันมาแค่ปุ๊บปุ๊บเฉยๆแต่ข้างล่างเนี่ย
น้องโลกค่ะ อนุญาตเกี่ยวเราผู้สาวผู้บ่าวอาหารไปสักวันเด้อ
มันจะมีเสียงธรรมชาติเกินมาเยอะพอสมควรครับผม
เป็นว่าคุณนายเป็นว่าคุณนายเขาเลี้ยวเห็นหน้าบ่าวพอมาฟังลำสงามโผงามคงงามของเล่เล่ใช้เอ่ยมีผู้จองอะไรบ่พอเกี่ยวในใจเสียใจได้เป็นลูกไทย
นี่ครับความแตกต่างก็จะประมาณนี้สำหรับ horn load แล้วก็ตู้หน้าเปิดครับผมครับใครที่ชอบสไตล์แบบหวานๆครับผมก็แนะนำตู้หน้าเปิดครับผมครับแต่ตัวผมครับชอบตู้ A8 มากกว่าเพราะว่าด้วยความธรรมชาติของเสียงเยอะมากพอสมควรครับแบบผมว่าตู้ หน้าเปิดจะเดินทางเป็นวงกลมอย่างนี้ครับผมครับเนี่ยครับเดินทางเป็นวงกลมอย่างนี้ตู้ที่เป็น horn load จะเดินทางแบบนี้ครับมันก็เลยรู้สึกว่าพุ่งไกลแต่ข้อเสียด้านข้างมันก็หายครับเห็นคลิปมาก่อนที่ผมวัดทีดูเห็นไหมครับว่าความแตกต่างมันก็เยอะมากพอสมควรครับผมครับไป วันนี้ก็ได้ฟังเสียงพร้อมครับผมเป็นไงครับผมก็เก็บไปคิดและพิจารณาดูว่าชอบแนวไหนครับผม